เฮ้ย คนตรงนั้นน่ะ อะ อะไรนะอะไร มึงอะ มาหน่อยดิ โอเค แล้วยังไง แล้วอะไร ไม่มีคุยอะไรหรอก อ่ะไม่มีอะไรเหรอแล้วแล้วเรียกมาทำไม ถ่ายคลิปหน่อย พูดเหี้ยอะไรสัตว์ ไม่โดด เออ ไอคนตรงนั้นอ่ะ ไอคนตรงนั้นอ่ะ ไม่ไม่ให้อะไร อืมกูก็ถามว่า ว่าร้านอาหารอยู่ไหน ก็ข้างมึงไง เออว่ะ ถูก ถูกของมัน เฮ้ แล้วกูอยู่ไหนนะ อ๋อรางรถไฟ ร้านอาหาร แม่ง ทำไมคนไม่อยู่วะ เพื่อนทำไมมีเรา เรามาอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วนะนะทำไมเรายัง ยังไม่ได้อาหารเลยเราสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเชฟหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เออว่ะเพื่อน เพื่อนมันยังไม่มาเลยนะอาหารที่เราสั่งนะ นะเออเออจริงว่ะ อ่ะแล้วทำไมมึงต้องมาอยู่อยู่ด้านล่างวะ เรื่องกูโอเค โอ้ ไอ้เหี้ยคนเพิ่งมา มึงมาอะไรเร็วขนาดนั้นวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งยืนยืนสองสองวิแม่งไอ้นั่น นั่นแม่งบอกว่าอยู่ตั้งนานแล้วอะไรวะ กูเพิ่งมามาเองนะ ขอโทษที่รอนานนานนั้นลูกค้า ครับผม ผมหายหายไปเพราะอะไรก็ไม่รู้ แล้วมึงหายไปได้ไงแซด โอ้อาหารหารของทุกท่านท่านยังไม่ไม่เสร็จนะครับ ครับถ้าท่านท่านอยากได้อาหารหาคุณต้องสั่งก่อน หาอย่าบอกบอกนะว่าเราต้อง ต้องจ้างอีก เราต้องสั่งอีกอ่ะ เออเราต้องสั่งอีกเออ เออแล้วเมื่อไหร่แล้วมึงจะขึ้นมานั่งอะไรดีเนี่ยไอ้สัตว์ เออ ก็เรื่องกูโอเค เชฟครับอย่าเพิ่งต่อยเชฟครับ ต่อยต่อยอะไรขนาดนั้น เออโห เชฟดีดมาจากไหนวะน่ะ เชฟครับ ต่อยอะไรขนาด โอ้ เก่งจัง กลาง ไอ้นี่ใช่ไหม แม่คนที่ทำ เมื่อกี้ ใช่ไหมใช่ โอเค นอนไปเลยเชฟโอเคพวกกูกูก็จะมาเป็นเป็นเชฟแทนแทนเชฟคนเก่าที่โดนยิงไปเมื่อกี้ แล้วมึงมึงสั่งอะไรกันนะไม่รู้ ใครพูด กูเอง หุบปากแล้วก็อยู่นิ่งๆ ใครจะพูดอีก ผม ไอ้สัตว์ แม่ง และเราก็ต้องมีสูตรอาหารพิเศษคนนั่นเองแล้วทำไมต้องเอาคน ก็ไม่รู้ดิ นี่เรื่องกูแล้วเราก็ต้องตัดแบบนี้ แล้วเราได้แล้วแล้วเราก็ต้องเอาไปย่าง ไอสัตว์ฆ่าคนไอ้เหี้ย หุบปาก กูบอกให้มึงหุบปากตั้งแต่คนแรกและคือแม่งโดนยิงแล้ว และใครจะสั่ง หุบปาก คุณจะสั่งอะไรครับนะโอเคเดี๋ยวก็มาแล้วครับนี่ครับ เชี่ย ขวดน้ำอยู่กับลูกค้าอย่าง อย่างแน่นเลย มันอยู่ขา แล้วมึงจะเอา เอาเอาจากจากเชฟทำไมหมายที่มันมี ที่กดน้ำอยู่แล้ว เออ คูคูไอ้สัส อืม แล้วเราก็ต้องทำอะไรอีกวะไม่รู้อ่ะก็ต้องทำแบบนี้แหละ กลางอาณาเขต ไม่รู้ กูจะซุ่ม ทำอาหาร มึงเดินดีๆดิ ของน้ำมึงวิ่งดีดิ นั่นแหละ อาหาร โอเค สั่งอะไรโอเค แล้วใครจะสั่งอะไรไหม ว่าว่ากูไม่สั่งดีกว่าบอกว่าลูกค้าคนนี้แหละคนที่มันนั่งนั่ง เกี่ยวกูรำคาญโอเคกูว่ากูไม่นับนับดีกว่าว่าเพลงเพลงมันจะดังขนาดไหนไหนกูว่ากูกูจะทำอะไรอ่ะ อืม ก็ไม่รู้ รู้สิกูให้มึงเงียบ ไม่ต่อยซะเป็นไซตามะเลย แล้วคนตรงนี้ล่ะผมเห็นมีคนนั่งตรงนี้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวนะตอบหน่อยว้าวว้าว ว้าวเชฟเชฟเข้ากลางอาณาเขตได้ด้วย จริง โอเค โอเคมึงก็ได้นั่งนั่งดีๆสักทีใช่กูได้นั่งดีๆสักที เก็บเก็บ ชิบหายแล้วไงกูกูกูเคยเจอฆ่าคนแล้ว อ้าวเพื่อนกู ไอ้สัตว์ สัตว์มาไม่เป็นไรเลยซื้อใหม่ก็ได้ฮะมึงว่าไงซื้อซื้อเพื่อนเหรอ กูไม่รับรับเว้ย เออ แล้วคนที่นั่งอยู่นั้นหายไปได้ไงก็มึงฆ่าเขาไง โอเคกูบอกให้มึงปัก โอเคกูลาออกไอ้สัตว์ แต่กูเอาไปละสัตว์ กูกลับไปแล้วสัตว์ มันมีอะไรไหมมันนะ วันนี้มันมีอะไรอะไรเฮ้ยเหมือนกูเห็นอะไรสักอย่างอยู่นั้นนะอืมลองซูมเข้าไปดูดิแล้ววันในนั้นมันมีอะไรวะน่ะ โอ้ ส่วนครับผมผมเอง เองรีรีเกตนั่นเองกลับมาแล้วผมกับเพื่อนอีกสามคนผมรวมตากล้องด้วยนะ นะและก็ เราก็จะมาอยู่ที่ สถานีรถไฟว่ารถไฟ ไฟ เราจะมาผมได้ซื้อที่นี่ไว้แล้ว เนา อืม แล้วมีอะไรวะนะก็ไม่รู้เหมือนกัน กันว่ากูถ่ายอะไรเลยดีอ่ะอืม งั้นลองถ่ายถ่ายอย่างอื่นเอาอะไรปะทะกับรถไฟอืม ก็ก็ดีนะ โอเคกูรู้แล้วว่าไอ้พวกนั้นมันจะทำอะไร แต่กูว่าว่ากูทำอะไรสักอย่างดีกว่า โอเค สถานีรถไฟให้ทราบ
On platform one.
ไป เฮ้ย เพื่อนกูหายไปไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนกูหายไปอ่ะ What the fuck เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนกูหายไปไหนวะเฮ้ยเพื่อน เฮียเพื่อนกูหายไปไหนวะ มึงยังไม่รู้อีกว่าเพื่อนมึงหายไปไหน เพื่อนมึงไปเฝ้าพระอินทร์แล้วไปเฝ้าพระอินทร์กับเพื่อนมึงไป นี่แหละลูกปืนจากพัด โอเคหลังจากจากการการเบกเปรตนั่นได้แล้วเราก็จะมา มาขึ้นเลยอืม กูจำได้แล้วมันที่นี่มันไม่มีมีคนอยู่อ่ะ อืมกูคงหลอนไปเองมั้ง คงไม่คนหรอกอืมลองต่อยดูดิ ชิบหายแล้วไงคนจริงๆคุณทำแบบนี้กันได้ยังไง ไง คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณทำที่สาธารณะชิบหายแล้วไง ก็กูว่า อืม ไม่รู้สิอ๋อ แบบ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ สีม่วง แบบนี้ได้ไง ทำแบบนี้ได้ไง ได้ไง ได้ไง เราจะแจ้งตำรวจ อุปาก อะไรเนี่ยเอง โอเคนะนั่นเกิดเกิดอะไรขึ้นวะ โอเคแม่งตายตายกัน ตาย ตายกันให้หมด โอเคตายกันให้หมด อ้า ตายกันยัง ซ่อนนี่นี่เหรอ เราจะแจ้งตำรวจแล้วนะ มึงเพิ่งแจ้งตอนนี้เหรอไม่ทันแล้วเว้ย ชิมาแล้วไงกูเลือกเหลือเพื่อนอยู่แต่กันตรงนั้นมึงอย่ายิงกูเถอะ โอเคหุบปาก โอ้ชิมาแล้วไงมันไม่พลาง อย่ายิงเลย เฮ้ย แม่ง โอเค ตายกันหมดว่าโอ้สวัสดี ครับผมกลับมาแล้วแล้วหลังจากโดน โดนไอ้หน้า ไอ้หน้าไปคนมันต่อยมาเมื่อกี้ไม่ได้ต่อยนี่หว่ามันยิงผมเลยนะหว่าใช่ แล้วพวกเราคือ ลูกค้าเองกูขอสั่งสั่งมาม่าหนึ่งอ่ะ มึงก็ไปทำทำที่บ้านดีวะเอ้ากูเอ้า ก็ ก็กูขี้เกียจเก็บไปทำที่บ้าน โอ้เพื่อนมึงจำตอนนั้นได้ไหมมาตอนนั้นอยู่ดีมึงก็หายไปเลย เลยอ่ะเออเออใช่กูอยู่ดีกูหาย อยู่ดีกูก็โดน นั่นเชฟคนใหม่ไม่เนี่ยในนี้ต่อยซะงั้นน่ะ อืมแล้วแล้วเหตุการณ์มันเป็นไง ไงตอนนี้มึงมาเนี่ย โอ้ ชิบหาย อืมหวังว่าไอ้พวกไอ้หวังว่าไอ้นั่นนั่นมันคงไม่มาหรอกมึงพูดอะไรเมื่อกี้นะไอ้สัส อ้าวว่าไง ไงช่วงนี้นี่ไม่เจอกันเลยเลยดิไม่ได้เจอกันนะนั้นบ้านไหนไหนว่านี่คือเพิ่งผ่านไป ไปเมื่อเมื่อวานเองนะ ผ่านผ่านไปสองวันนี่ว่ะ เออ ไอ้นั่นมันมาแล้ว
領域展開。
ไปแล้วจ้ะไประเบิด โอ้โอ้ชิบหายแล้วไง ไงลูกค้ากูหายไปทั้งอันนี่แหละพลังของ โกโจ เอาว่าไงไงเชฟคนเก่าเก่าที่ ที่แม่งหนีไปไป อ๋อ มึงเร็วเหรอ ไอสองตัวเชี่ยนี่อีกแล้วเออ แล้วมึงต่อย ต่อยกูแล้วต่อยต่อยเพื่อนกูด้วย ตอนนั้นมึงบอกว่าว่าซื้อซื้อใหม่ได้ไงเออว่ะ จริงว่ะ ไอ้สัส อืมแต่นั่นนั่นกูแค่มุกเองนะ แล้วกูกูแค่ก็ก็มาจากพัสดุ บุกบ้านพ่อมึงไงสัส โอเค ขอขอมาทำงานงานอีกได้ไหมไม่ โอเคหุบปาก โอ้เซเว่นอีเลเว่นโอ้เซเว่นอีเลเว่นคนเข้า เร็วนะเนี่ย โอ้ คนโคตรแออัดเลย โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย ไอ้กูเครียดถึงขั้นกูเตะ เตะเราเตอร์จนพังไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วมึงจะต่อยทำไม เรื่องกูกูเครียด แม่งไอ้ลูกลูกค้าแม่งก็เยอะชิบหายกูรับไม่ทัน ไอ้เหี้ยกูโดนโดนหัก กูโดนหักเงินเดือนโอเคได้ กลางอาณาเขต โอเคกูจะฆ่าคนคนหนึ่ง คนในนี้ แล้วฆ่ามึงไหม เห็นว่าเครียดขอ ไอ้ชี้กูว่าร้านแม่งระเบิดไปแล้วเดี๋ยวกูขอไปดูร้านหน่อยดิ อืมกูว่าร้านระเบิดไปแล้วอะ ร้านแม่งระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นคงไม่เรียกว่ารอดนะ ร้านแม่งไม่ระเบิดไอ้สัตว์ เลย แค่กระสุนลูกเดียว เดียวแม่งคนตายยังเยอะ เยอะแท้ โอ้ตัวว่ากูใช้ได้ยัง